มาทำการทดสอบโปรเจคเตอร์ Epson นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Epson EB X สิบสี่ ครับ สุดยอดครับ Epson EB X สิบสี่ ครับความสว่าง สองพันแปดร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อ หนึ่ง ครับตอนนี้ มาทำการทดสอบกับ ไตเติ้ลภาพยนตร์นะครับการฉายภาพยนตร์ในสมัยก่อนนะครับก่อนที่จะมีการ ฉายภาพยนตร์เข้าเรื่องนะครับก็จะมีแบบนี้นะครับสมัยที่เราเป็นเด็กๆนะครับ ได้ยินเสียงแบบนี้ถ้าไปดูหนังกลางแปลงนี้รีบวิ่งกันใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าหนังมันฉายแล้วนะครับถ้าได้ยินแบบนี้จะต้องรีบวิ่งกันแล้ว นี่ครับ Golden Harvest Presentation นะครับ เป็นการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชม สุดยอด Sound you can feel สวยครับภาพ ทดสอบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ